5 ข้อต้องคิดในการตกแต่งที่ทำงานที่บ้าน
โฮมออฟฟิศนั่นเอง โอเค ในเรามาถึงจริงๆมันเป็นยุคโควิดตั้งนานแหละ
ครับ
ก็เพื่อนๆก็ทำงานที่บ้านกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ
หรือบางคนได้ set up บ้านตัวเองเป็นออฟฟิศไปแล้ว
Finally เปลี่ยนบ้านเป็นที่ทำงานไปแล้วอ่ะคือมันเป็นสิ่งเดียวกันไปแล้วเนาะยุคนี้
ครับ
งั้นถึงเวลาที่เราต้องมา wrap up แล้วว่ามันจะมี5ข้อที่เราต้องคิดและวางแผนนิดนึงเพื่อที่จะจัดบ้านของเราเนี่ยสักมุมหนึ่งของบ้านเนี่ยเป็นโซนทำงานหรือเป็นโซนออฟฟิศนั่นเองมากันที่ข้อแรกเลยก็คือโซนจัดโซนก็คือโซนนิ่งนั่นแหละเขาบอกว่าในโซนที่ทำงานของเราในบ้านเนี่ยควรจะเป็นมุมที่สงบเริ่มต้นที่ไหนดีอะเฮีย
ครับ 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 ถ้าเอาจริงเนี่ยสำหรับหลายๆหลังนะครับที่ยังมีห้องว่างอยู่นะครับในบ้านเนี่ยก็ยึดห้องนั้นแหละครับเป็นห้องทำงานก็คือห้องนอนห้องไหนที่มันว่างอยู่ครับหรือเป็นห้องเก็บของ
ห้องให้แขกนอนก็ได้
ใช่ห้องรับแขกยึดเลยครับเป็นห้องทำงานเราไปเลยหรือบางคนนะครับถ้าบ้านมีบริเวณมีพื้นที่เนี่ยอาจจะสั่งตู้คอนเทนเนอร์มาทำออฟฟิศ
อ๋อ
หรือสั่งประกอบขึ้นมาเลยก็ได้
ว่าน็อกดาวน์อะไรเงี้ย
ใช่ครับแล้วแต่ว่าจะเอาแบบมีห้องน้ำในตัวหรือไม่ก็แล้วแต่งบประมาณก็สามารถที่จะเพิ่มเติมจัดแต่งเข้าไปได้
เพราะว่าเอาจริงนะเฮีย basic เลยอะเวลาเราได้ฟังคนอยากจะมีบ้านอะน้อยคนมากเลยอะที่จะจัดห้องทำงาน
ใช่ครับ
ไว้ตั้งแต่ในส่วนการออกแบบ
เพราะว่าด้วยงบประมาณเป็นหลักมากกว่าเพราะว่าบางทีเนี่ยการที่ทำบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำแบบพอดีตามงบไม่ได้มีเหลือเผื่อห้องไว้ดังนั้นเนี่ยห้องเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยพออยู่แล้วเป็นเรื่องปกติดังนั้นเนี่ยการใช้พื้นที่ภายนอกบ้านเนี่ยที่เป็นพื้นที่ว่างเนี่ยวางตู้คอนเทนเนอร์หรือทำบ้านน็อกดาวน์ขึ้นมาเนี่ยเป็นห้องน็อกดาวน์ขึ้นมาเนี่ยจึงเป็นไอเดียและเป็นแนวทางที่หลายๆคนทำกัน
ค่ะ เทรนด์บ้านนอกดาวน์กำลังมา
ก็มันมีอยู่แล้ว
คนเริ่มมาจับธุรกิจเนี้ยเยอะขึ้นมาก
มันมีอยู่แล้วใช่ครับ
ความต้องการก็เยอะขึ้นด้วย
แม้กระทั่งบ้านน็อกดาวน์น้องหมายังมีเลยครับขายได้ราคาด้วยครับ
<laughs> ใช่
ครับ2รวมอุปกรณ์ทำงานไว้ในห้องเดียวกัน
ก็คือให้แน่ใจว่าอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการทำงานอ่ะมีครบครัน
ก็ถ้าใครเคยทำงานออฟฟิศหรือใครที่เคยมีบริษัทหรือเปิดบริษัทเป็นของตัวเองเนี่ยก็มักจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับการใช้งานในออฟฟิศเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้คอมพิวเตอร์ชั้นวางเอกสารแฟ้มเอกสารอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆปรินเตอร์
ที่สำคัญคืออินเทอร์เน็ตอีก
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จะมี conference call ก็จะแบบจะต้องมี
ใช่
อะไรอะฉากเขียว
ใช่
อาจจะต้องมีไวท์บอร์ด
ใช่ครับถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบแม้กระทั่งอุปกรณ์ที่ลิงก์เกี่ยวจาก iPad ไปสู่หน้าจออย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจที่ท่านทำเป็นธุรกิจแบบไหนบางคนอาจจะเป็นฟรีแลนซ์นะครับทำงานคนเดียวก็อาจจะใช้อินเทอร์เน็ตแต่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีโต๊ะประชุมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จำเป็นต้องมีโต๊ะประชุมก็อาจจะมีโต๊ะประชุมเข้ามาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ท่านต้องใช้ตามจำเป็นนะครับอันไหนที่ประหยัดงบได้ก็ประหยัดงบไปก่อนนะครับแต่เอาเท่าที่จำเป็นในการใช้งาน
ค่ะ สิ่งที่3ก็คือ storage หรือว่าพื้นที่จัดเก็บนั่นเองหลายๆหน้าที่การงานยังจำเป็นที่จะต้องมีการใช้เอกสารเลี่ยงไม่ได้ในพวกบิลซื้อของอะไรเงี้ย
ใช่ครับงานบัญชีครับงานบัญชียังไงจะก็ยังเลี่ยงไม่พ้นนะครับ
บางทีต้องเก็บ ฉะนั้นเขาแนะนำว่ายังไงก็แล้วแต่ควรจะต้องมีตู้เก็บเอกสารให้มันเป็นระเบียบเนาะหลายๆคนไม่ได้นึกถึงตรงนี้นั่นเป็นที่มาที่ว่าเราจะต้องหาพื้นที่ให้มันในการวางตู้อะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
คือก็จะต้องหาพื้นที่ให้มันนั่นเองหลายๆคนนึกคาดไม่ถึงว่ามันจะต้องมีพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์เอกสารอะไรพวกเนี้ย
ใช่ สุดท้ายก็จะรกกองเต็มอยู่หน้าโต๊ะนะครับ
ก็เดี๋ยวนี้มีพวกตู้ดีไซน์สวยๆเยอะแยะเลยที่เข้ากับธีมบ้าน
ครับ
มาข้อที่4คือสีสัน บรรยากาศ
ครับ
ในโซนทำงานของเราเขาแนะนำว่าก็ควรจะเป็นสีที่ไม่ฉูดฉาดมากเป็นสีอะไรอะเฮียพวกพาสเทลป่ะ
ครับ
สีฟ้าสีเขียวอ่อน
สีออกอ่อนๆนะครับไม่ใช่สีฉูดฉาด
เพราะว่ามันจะไปช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงาน
ครับเพราะว่าถ้าเป็นสีฉูดฉาดหรือสีที่มีออกไปแนว dark มากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ช่วยเสริมบรรยากาศในการทำงานนะครับบางทีทำไปก็จะช่วยเสริมอาการง่วงซะมากกว่านะครับหรือทำไปก็จะการทำงานแล้วรู้สึกว่ามันร้อนรนนั่งไม่
สับสาย
ติดกับที่กระสับกระส่ายอย่างเงี้ยครับก็สีก็มีผลด้วยเช่นกันนะครับ
และข้อสุดท้ายข้อที่5คือการตกแต่งโซนทำงานเนี่ยเขาบอกอย่าไปตกแต่งมากแต่ว่าก็ตกแต่งได้อย่างบางคนเดี๋ยวนี้มีกระถางต้นไม้สักกระถางนึงเพิ่มความเขียว
ครับ ครับ
เพิ่มความรีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ใส่พวกงานศิลปะไปได้บ้างเนาะเพื่อไม่ใช่มองไปแล้วก็แบบโล้นๆเพนๆหมดบางคนก็ไม่ชอบตรงนี้
ครับ ครับ
หรือว่าบางคนก็ปูพรมตรงพื้นที่ทำงาน
ครับ ครับ
เนาะ
เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องการตกแต่งเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่ต้องตามมาเลยคือในเรื่องของการทำความสะอาดด้วยนะครับเพราะว่าการทำความสะอาดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับคนใช้ออฟฟิศนะครับก็เหมือนบ้านเรานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำความสะอาดออฟฟิศก็จะกลายเป็นสถานที่หนึ่งที่ค่อนข้างรกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของการทำความสะอาดด้วยถ้ามันรกของวางเกะกะมากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้การทำความสะอาดเนี่ยยากลำบากด้วยเช่นกันนะครับหรืออาจจะขี้เกียจทำความสะอาดไปเลยก็ได้นะครับ
และนี่ก็คือ 5 สิ่งเบาๆที่เราเอามาฝากในการที่เพื่อนๆนะคะจะสามารถจัดออฟฟิศโซนให้กับบ้านของเรา
ครับ